หลวงพ่อประสิทธิ์ ในวัยเด็กของท่าน ท่านใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว และท้องไร่ท้องนาเป็นหลัก ท่านบอกว่า แต่ก่อนเราก็เป็นเด็กเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เล่นหัวตามประสาเด็กบ้านนอก ชนบททั่วไป แต่พอนานวันเข้า ท่านกลับมีความคิดเปลี่ยนไป มีความคิดหนึ่งเกิดขึ้นในใจของท่าน ท่านมีความคิดหนึ่งขึ้นมาว่า ชีวิตเราเกิดมาเพื่ออะไร เราเกิดมาเพื่อใคร เรามาอยู่ในที่ตรงนี้เพื่ออะไร คำถามต่างๆเหล่านี้ จะเวียนวนเกิดขึ้นในใจของท่านเป็นประจำ ท่านเองในตอนนั้น ก็ยังหาคำตอบให้กับใจของตนเองไม่ได้ คำถามต่างๆเหล่านี้ เกิดขึ้นในใจของท่านเมื่ออายุ 14 ปี วันหนึ่งในฤดูตกกล้าทำนา พ่อสน หลวงปู่สน พ่อขององค์ท่านหลวงพ่อประสิทธิ์ ใช้ให้ท่าน ไปเฝ้าควายเพราะกลัวว่า ควายจะแอบไปลักกินต้นกล้า หลังจากที่หลวงพ่อประสิทธิ์ เฝ้าเลี้ยงควายอยู่นาน ท่านรู้สึกเหน็ดเหนื่อย ร้อนแดด ท่านจึงหลบเข้าไปนั่งพักอยู่ในเถียงนาท่านมองดูพ่อกับแม่ ช่วยกันดายหญ้า ถอนหญ้าในที่นา ขณะท่านมองดูพ่อแม่ถอนหญ้า ดายหญ้าอยู่นานั้น ท่านเกิดมีคำถามขึ้นในใจของตนเอง ชีวิตแต่ละเดือน แต่ละปี มันหมุนเวียน อยู่แต่เพียงเท่านี้หรือ เสร็จจากงานนาก็ไปทำไร่ เสร็จจากทำไร่ ก็ไปทำนา หมุนเวียนเปลี่ยนวน อยู่อย่างนี้ไม่รู้จักจบจากสิ้นเป็น จะมีหนทางอื่นไหม ที่เราจะหลุดพ้น จากวิถีชีวิตแบบนี้ องค์ท่านนั่งนึกคิดตรึกตรอง อยู่คนเดียวบนเถียงนา เมื่อหาคำตอบ ในใจของตัวเองไม่ได้ ท่านเองก็นั่งหลับตาพิจารณา หาเหตุหาผล ให้ใจของตัวเองในเรื่องนี้ เริ่มแรก ท่านก็บอกว่า เราก็ปล่อยจิตปล่อยใจ ของตัวเองให้มันไหลล่องลอยไป ตามอารมณ์ความคิด ที่สร้างขึ้นมา ขณะที่เรากำลังปล่อยจิตปล่อยใจของตนเอง ให้ไหลล่องลอยไป ตามอารมณ์ความคิดอยู่นั้น จู่ๆก็มีคำพูดหนึ่งผุดขึ้นมาในใจของเรา จะปล่อยใจให้มันไหลตามความคิดของอารมณ์ทำไม ให้เอาสติของตัวเอง มาจับจ่ออยู่ที่ลมหายใจเข้าออกจะดีกว่า ชีวิตของคนเรา อยู่หรือตายก็อยู่ที่ลมหายใจของตัวเองนี่แหละ ทีแรก ท่านเองก็นึกแปลกใจว่า ทำไม เราถึงมีความคิดแบบนี้ผุดขึ้นมา แต่อีกใจหนึ่ง ท่านก็อยากทำตามความคิดแบบนี้ดู หลวงพ่อประสิทธิ์ ท่านจึงเอาสติของตนเอง มาจับจ่ออยู่ที่ปลายจมูก ตรงทางเข้าออกของลมหายใจ ชั่วเวลาไม่นาน ประมาณ10 นาที จิตของท่าน ก็เกิดอาการวูบวาบวับแวม แสงระยับขึ้นมาในตาให้เห็น จากนั้น จิตของท่าน ก็ดำดิ่งลงสู่ความสงบทันที ท่านบอกว่า จิตเป็นเอกคตาหนึ่งเดียวในความสงบ จิตเกิดโอภาส สว่างจ้าขึ้นมา ณ ขณะนั้น ไม่ปรากฏมีกายให้เห็น ไม่ปรากฏความคิดให้เห็น จิตสว่างจ้าสดใส หาที่สิ้นสุดของขอบเขต แสงสว่างไม่ได้ จิตเราพักค้าง อยู่ในความสงบสว่างสดใส แบบนี้อยู่นาน ร่วม2 ชั่วโมง จึงถอนออกมา อยู่กับสภาวะจิตของขันธ์ห้าในปัจจุบัน พอจิตถอนออกมา จากความสว่างสดใส ท่านลืมตาขึ้นมาอีกที ก็เป็นเวลาย่ำค่ำแล้ว องค์ท่าน มองเห็นพ่อสน พ่อของท่านเอง ยืนอยู่ข้างเถียงนา พ่อสนพูดกับท่านว่า ชายให้มาเฝ้าควายกลับมานั่งหลับอยู่ที่นี่หรือ พอว่าจบ พ่อสนก็ยิ้มให้กับท่าน หลวงพ่อประสิทธิ์ท่านบอกว่า ในใจของเราตอนนั้น อยากจะบอกพ่อว่า เราไม่ได้นั่งหลับเหมือนกับคนอื่นทั่วไป แต่ตอนนั้น ท่านก็ไม่รู้ว่า จะบอกเล่า อธิบายให้ผู้เป็นพ่อฟังอย่างไร กับเรื่องที่เกิดขึ้นกับตนเอง เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา พ่อสนบอกให้ท่าน ต้อนควายกลับบ้านได้แล้ว เดี๋ยวมืดค่ำตื่นตากว่านี้ หูตาจะฝ้าฟาง มองทางไม่เห็น หลวงพ่อประสิทธิ์ ท่านไล่ควายรวมฝูง เพื่อต้อนกลับคอก ตอนกำลังไล่ต้อนควายอยู่นั้น องค์ท่าน เกิดจุดคิดขึ้นมาในใจ เอ ปกติถ้าเราไม่ได้มัดควายพวกนี้เอาไว้ ควายพวกนี้ มันก็จะแอบไปลักกินต้นกล้า ในนาอยู่เสมอ ครั้งนี้ เราก็เผลอเลอ ลืมผูกควายเอาไว้กับหลักแหล่ง แต่ครั้งนี้ ทำไมควายพวกนี้ มันถึงไม่เข้าไปกินต้นกล้าในนา องค์ท่าน ฉุดคิดเรื่องนี้อยู่ในใจ จู่ๆความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในใจขององค์ท่าน ที่ควายไม่ไปกินต้นกล้า ก็เพราะพระธรรม ที่เราปฏิบัติอยู่นั้น ช่วยปกป้องรักษาเอาไว้ให้ เมื่อคำตอบนี้ปรากฏขึ้นมาในใจ ท่านถึงกับอัศจรรย์ใจ ในธรรมที่เกิดขึ้น จากการปฏิบัติของตนเอง ตอนขี่ควายกลับเข้าบ้าน ท่านบอกว่า เราเกิดปิติในใจ ที่จิตเราสงบรวมเป็นสมาธิครั้งแรก นั่งบนหลังควายไป ใจของตนเองก็ชุ่มเย็น เมื่อท่านกลับมาถึงบ้าน หลังจากที่ท่าน กินข้าวปลาอาหาร กับคนในครอบครัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว องค์ท่าน หลบมานั่งพิจารณา ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นกับตนเองเมื่อตอนกลางวัน ท่านบอกว่า เรามองดู เรือนชานบ้านช่อง มองดูวัวควายใต้ถุนบ้าน เราคิดพิจารณาถึงไร่นาสาโท อันเป็นสถานที่ ประกอบสัมมาหาเลี้ยงชีพของตนเองและคนในครอบครัว เราถามตนเองว่า อยากจะได้สิ่งเหล่านี้ไหม คำตอบในใจของเราคือ ไม่อยากได้สิ่งเหล่านี้ เพราะมันเป็นทุกข์เวียนวนไม่มีวันจบสิ้น ท่านถามใจตัวเองว่า เราจะอยู่ในที่ตรงนี้อีกต่อไปได้ไหม คำตอบในใจของท่านคือ เราจะใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ อีกต่อไปไม่ได้แล้ว เมื่อมีคำตอบในใจของตนเอง ออกมาแบบนี้ ท่านจึงตั้งคำถามให้กับตัวเองว่า ถ้าเราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว แล้วที่ไหน คือที่อยู่ของเราล่ะ คำตอบนั้นก็ผุดขึ้นมาในใจของท่านทันที ที่อยู่ของเราคือวัด ที่อยู่ของเรา คือพระศาสนา นั่นคือสถานที่เรา จะอยู่ได้ตลอดชีวิต เมื่อคำตอบนี้ปรากฏ ท่านเกิดโล่ง ขึ้นมาในใจ ของตนเองทันที ใจของท่าน คิดถึงแต่วัดป่านิโคธาราม ใจของท่านคิดถึงต่อองค์หลวงปู่อ่อนญาณสิริ ในคืนวันนั้น หลวงพ่อประสิทธิ์ ท่านจึงตัดสินใจว่า ชีวิตนี้เราจะต้องบวชให้ได้ ถ้าเมื่อใดที่เราได้บวช เราจะบวชตลอดชีวิต โดยไม่สึกออกมาเป็นฆราวาส ครองเรือนกับใคร เมื่อหลวงพ่อประสิทธิ์ ท่านได้ข้อสรุป รู้ว่าชีวิตขององค์ท่าน จะดำเนินไปในทิศทางใดแล้ว ท่านบอกว่า คืนนั้น เรานอนอย่างมีความสุข ในชีวิตฆราวาสของเรา ไม่มีคืนไหน ที่เราจะได้นอนสบายเท่ากับคืนนั้น คืนที่เรา ตัดสินใจออกบวช คือคืนที่จิตเราสว่างจ้าทั้งราตรี คืนนั้น เรานอนอยู่ในอิริยาบถ สีหไสยาสน์ จนตลอดรุ่ง ตื่นมาร่างกายก็ไม่เหนื่อย จิตใจ เกิดปิติสุขในความสงบ จิตเป็นหารุตา กายเป็นหารุตา กายเบาจิตเบา ไปพร้อมกัน